และนี่คือหมวกกันน็อกโมเดลใหม่จากอิตาลีครับ ถือว่าเป็นหมวกกันน็อก Adventure Touring รุ่นแรกของทาง X-lite เลย คลิปนี้ไปดูกันนะจ๊ะ สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมพามารับชมหมวกกันน็อกโมเดลใหม่จากอิตาลีครับ ค่าย X-lite ส่งโมเดลนี้เข้ามา ถือว่าเป็นโมเดลแรกที่เป็นหมวกกันน็อกประเภท Adventure Touring นะครับ จะบอกว่ามันเป็น Adventure Touring ซะทีเดียวก็ไม่เชิงนักหรอก เพราะถ้าเราเอาไอ้ peak นี้ออกไป มันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งทันที กลายเป็น Sport Touring เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงแล้วกัน เริ่มกันที่รอบๆ เช่นเคยนะหมวกกันน็อกตัวนี้ผลิตจากวัสดุที่เป็น ultra carbon นะครับทั้งใบนะ
Okay.
ยกเว้นตรงจุด peak จุดนี้หรือปีกของเขานั่นเองที่เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับที่เหลือเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะที่เป็นคาร์บอนทั้งหมดตัวเปลือกหมวกนะครับ ตรงช่องลงช่องลมเป็นพลาสติกแบบนี้ไม่แปลกอยู่แล้ว เพราะเป็นกันแทบทั้งหมดนั่นแหละทุกแบรนด์อยู่แล้วนะครับที่เป็นช่องลมแบบพลาสติกแบบนี้ไม่มีใครเป็นช่องลมคาร์บอนหรอกเนาะเท่าที่ผมรู้นะ อ่ะรอบๆเป็นแบบนี้ ดูมันแล้วน่าจะคลับคล้ายคลับคากับรุ่นเก่า รุ่นก่อนหน้านี้ ไม่ใช่รุ่นก่อนหน้านี้เขาเรียกอะไร รุ่นพี่ของมันที่เคยออกมาแล้ว เอ็กซ์ เก้าศูนย์สาม หน้าตาแบบนี้ นี่นะฮะ เอ็กซ์ เก้าศูนย์สาม ซึ่งคุณดูนะ ผมถอดมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์เลยแล้วกัน ผมจะโชว์เลยแล้วกัน นี่คุณ เวลาถอด peak ออกไปแล้ว เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับ เก้าศูนย์สาม เลยนะครับ แทบจะดูไม่ต่างกันเลย เพียงแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย สมมุติว่าคุณเล็ง เก้าศูนย์สาม ไว้ แล้วคุณมีรถหลายๆคัน หรือว่าคุณมีสาย touring ด้วยในครอบครองนะครับ มี naked ด้วย มีสปอร์ตด้วย มีหลายๆคัน คุณซื้อใบนี้ใบเดียวก็ถือว่าจบได้เลยนะ ใช้งานได้เลย ทั้งแบบมี peak หรือถอด peak ออกใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ คือว่ามันจะบอกว่ามันเป็นอเนกประสงค์ก็ไม่เชิง และที่สำคัญไฮไลท์ของมันคือ อี ซี อี ครับ อี ซี อี ยี่สิบสองศูนย์หก เดี๋ยวค่อยมาโชว์สีตอนหลัง อันนี้เก็บก่อน อี ซี อี ยี่สิบสองศูนย์หก ตัวนี้ได้รับมาเรียบร้อยแล้ว นี่แปะอยู่ตรงตรงชิวเลย นี่นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นไหมเขียนมาเรียบร้อย อี ซี อี ยี่สิบสองศูนย์หก นะครับอ่ะไปดูกันนะฮะรอบๆเป็นแบบนี้ ช่องลมหนึ่งช่องตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้ใต้ใต้ใต้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ ใต้พีคไม่รู้เห็นเปล่า ไม่เห็นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใต้พีคตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ แต่ตรงนี้เป็นหนึ่งช่องใหญ่เปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ เปิดปิดด้านบนนี้ นี่ ตรงนี้ผมมีนะ
Okay.
ด้านหลังเป็นช่องออกใต้สปอยเลอร์มีสองช่องด้วยกัน ทั้งหมดกลายเป็นสี่ช่องนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ มาดูชิวของเขาตัวนี้นะครับ anti scratch นะครับ anti scratch ก็คือป้องกันรอยขีดข่วนนั่นเอง เขาใช้คำว่า scratch resistant เขาไม่ได้ใช้คำว่า anti scratch นะ ในในทาง X-lite เขาใช้แบบนี้นะครับ คือมันก็ป้องกันรอยขีดข่วนในระดับที่ หินเล็กๆ กรวดเล็กๆ ไม่ใช่รอยกระแทกแบบรุนแรง รอยกุญแจ รอยมีดอะไรแบบนั้น มันทำมันป้องกันขนาดนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ้ยดูในรีวิวมามัน anti scratch นี่หว่าแม่งไม่ควรจะเป็นรอย ไม่ใช่นะ มันเป็นรอยได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นแหละ จะเป็นรอยหรือไม่เป็นรอยนะฮะ แล้วก็ยังรองรับการติดตั้งแผ่นกันฝ้านะครับ นี่ในกล่องมีมาให้ถูกต้องในกล่องมีมาให้นะครับ แผ่นกันฝ้าติดได้เหมือนกันนะครับ ไหนๆพูดเรื่องชิลแล้วเดี๋ยวแวะแป๊บนึงขอเรื่องชิลอีกต่ออีกนิดนึงนะครับ ชิลของเขาคุณจะเห็นเลย มันคือความเท่นะฮะมันคือระบบติดตั้งแบบแม่เหล็กตรงนี้ไหนวะนี่ตรงนี้นะครับ จะถอดชิลไหนดูนะ ถอดชิลก่อน ผมขอมองด้วยนะ ผมผมมองไม่เห็นนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ดึงดึงข้างล่าง นี่แค่นี้ใช่ไหมตอนถอดต้องต้องปลดสลักตรงนี้นะครับ แต่ตอนใส่ เสร็จแล้วแค่นี้ ง่ายมากง่ายมากมันคือเทคโนโลยี mechanism เป็นแม่เหล็กนั่นเองนะฮะเอาไปเก็บไว้ก่อน ต้องยกอีกหลายรอบ มาต่อด้านในตอนที่เรื่องแว่นของเขานะครับ internal sun visor ของเขามีมาให้เหมือนกันนะครับ เขาใช้ชื่อเรียกว่า วี พี เอส Vision Protection System นะครับแว่นตาลงมาแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ ลงมาถือว่าค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมลองใส่ดูก่อนหน้านี้แล้ว ถือว่าค่อนข้างเยอะ มีเลยออกมานิดหน่อยเท่านั้นเองที่ที่เป็นที่เป็นที่แสงลอดเข้าไปได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะสวิตช์อยู่ตรงนี้ สวิตช์อยู่ด้านข้างด้านซ้ายของหมวกตรงนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ อ่ะ นี่ แบบนี้นะครับ มี breath reflector แล้วดักลมหายใจได้ด้วย ตรงจุดนี้เอาเดี๋ยวยกให้ดูมันมองไม่เห็น ตรงนี้ ดักลมหายใจเวลาคุณหายใจออกมาแทนที่มันจะไปชนกับชิวใช่ไหม มันก็จะถูกผลักลงไปด้านล่างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ยังอยู่กันที่ภายนอกด้านนี้คุณจะเห็นจุดเล็กๆตรงนี้จะเขียนว่า N C O M แต่ในจอในจอน่าจะมองไม่เห็นนะ จะเขียนว่า N C O M คือมันไว้สำหรับการติดตั้งบลูทูธตรงรุ่น Built-in Bluetooth นั่นเองนะครับ ที่เป็นยี่ห้อที่เขาเรียกว่า N C O M เป็นยี่ห้อของ Nolan X-Lite โดยตรงเลยนะครับ ผลิตมาเพื่อรองรับกับการติดตั้งหมวกใบนี้ แต่ถ้าคุณถามว่าไปติดกับหมวก อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูยังไม่รู้นะ เพิ่งเป็นหมวกใบแรกหรืออะไรแบบนี้นะ ผมจะพูดตลอดสำหรับ X-Lite Nolan ติดยี่ห้ออื่นได้ไหมติดได้นะ ต้องบอกอย่างนี้ติดได้ ทั้งเซนาคาโดหรือยี่ห้ออื่นใด ๆ ที่คุณหามาในโลกนี้มันติดได้หมดนะครับ มันไม่ได้แปลว่าจะต้องติดตรงรุ่นของเขาอย่างเดียว ซึ่งถามว่าถ้าติดตรงรุ่นมันแตกต่างไงวะ มันก็คือติดแล้วมันเนียนไง มันเก็บสายเนี้ยบมันมีจุดรองรับของมันรอไว้หมดแล้วหูฟงหูฟังสายไฟไมโครโฟน มันมีจุดรองรับของมันทั้งหมด มันก็จะเนียบกว่า แต่ถามว่าติดตัวอื่นได้ไหมติดได้ไม่ต้องกังวลติดได้ ผมกล้า confirm ติดมาแล้วหลายใบด้วยนะครับ อ่ะนวมด้านในเอาแวะใส่ระฆังก่อน แต่ละคาง Double D-ring นะครับแบบนี้ Double D-ring ปลอดภัยเน้นย้ำอีกต้องเน้นทุกคลิป นะครับว่ามันปลอดภัยกว่า grip lock คุณอย่าไปคิดว่ามันไม่สะดวกสบายนะแรกๆมันอาจจะเป็นอย่างนั้นมันใช่ถ้าคุณลองใช้ไปเรื่อยๆมันจะสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าคุณใช้เป็นแล้วไงมันจะคล่อง แต่ถ้ามันใช้ grip lock สะดวกสบายกว่าจริงแต่ปลอดภัยไม่เท่านะผมบอกก่อน ไอ้นี่ปลอดภัยกว่าในสนามแข่งใช้แบบนี้ ดี D-ring แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปห่วงมันนะแดงๆตรงนี้นิ้วชี้ผมสองฝั่งนี้ ระบบเขาใช้ชื่อย่อว่า เนอร์ Nolan Emergency Release System ใช่ ใช่วะ Nolan Emergency Release เออ Nolan Emergency Release System นะครับใช้สำหรับหน่วยฉุกเฉินนะครับหน่วยกู้ภัยต่างๆเวลาเกิดอุบัติเหตุเขาจะดึงออกมา และนวมก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องคอยวุ่นวายนะไม่งั้นคุณต้องมานั่งถอดหมวกผ่านแก้มผ่านหัว คุณเกิดอุบัติเหตุอยู่บางที มีอะไรในร่างกายเสียหายบ้างก็ไม่รู้นะก็เลยต้องใช้ระบบพวกนี้แหละช่วยเหลือเขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับนวมด้านในมองเข้าไปด้านใน คุณจะเห็น มันจะมีทั้งตะข่าย นะครับแล้วก็ ตรงไหนตรงนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้นะตะข่ายแล้วก็ พวกฟองน้ำโดยทั่วไปเส้นใยผลิตจากเส้นใยคาร์บอน นะครับเป็นเทคโนโลยีเป็นอินโนเวชันเป็นวิวัฒนาการเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรวะนวัตกรรมการผลิตนวมของทาง X-Lite โดยเฉพาะนะครับของก่อนหน้านี้ของรุ่นพี่เขามันจะเป็นสีเขียวๆนะครับเทคโนโลยีเดียวกันเลยแต่ตัวนี้เป็นสีแบบนี้มันจะออกสีทางอะไรนะทางกาแฟสีกาแฟสีโอวัลตินอะไรแถวๆนั้นนะนะประมาณนี้นะฮะอ่ะเรียบร้อยน่าจะมานี้โอ้ยลืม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 โอ้โหอันนี้ลืมได้ไงวะ นี่ตรงนี้ แอล พี ซี Liner Positioning Control นะครับใช้งานสำหรับการปรับนวมปรับระยะนวมไม่ใช่นวมแก้มตรงนี้ไม่ใช่นะครับนวมจะปรับที่นวมศีรษะด้านบนตรงนี้อ่าผมหันข้างให้ดู บางคนหัวทุยใช่ไหมบางคนหัวทุยบางคนหัวแบนถ้าใครหัวแบนอยากให้มันกระชับมากขึ้นคุณก็ปรับไอ้จุดเมื่อกี้นี้ให้มันรัดเข้าไปมากขึ้นมันก็จะหนีบหัวอย่างนี้ ก็จะกระชับมากขึ้นนั่นเองนะครับปรับง่ายๆปรับง่ายๆดึงออกมา ดึงออกมามันเหมือนสายนาฬิกาเลยเลือกล็อกที่ต้องการเลยเอาล็อกไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดู นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอใส่นิดนึงขอโม่ง โอ้โหเท่อีกแล้วไอ้เหี้ย
งามว่า
<laughs>
งามนะ
อ่ะแวะซะหน่อยนะครับนี่เป็นแบรนด์น้องใหม่ชื่อว่าไฮนะครับเป็นโม่งใส่สำหรับใส่หมวกกันน็อกใส่ขี่จักรยานใส่ทำงานกลางแจ้งถ่ายใส่ได้หมดหายใจสะดวกสบายตัวนี้เป็นรุ่น Nano Edition ด้วยนะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทติดต่อ Hammerhead ได้เลยถ้าคุณต้องการนะครับอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูหน้าตาก่อน ออกมาเป็นแบบนี้ อ่านี่อ่ะแวะก่อนนะคุณผู้ชม นี่หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ นะครับ คุณจะเห็นได้ว่า มันเป็นผ้าแบบนาโนอ่ะผมให้เขาซูมก่อนนะ เห็นปะวะมันจะเป็นผ้าแบบเป็นรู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 เป็นนาโนนะ ซึ่งมันจะหายใจสะดวกสบายมากขึ้นนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของการทำโม่งเลยนะครับผมบอกแค่นี้แหละ สองร้อยห้าสิบบาทจะมีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ไว้ยืดยืดสำหรับ เวลาหัวศีรษะไม่เท่ากันก็จะเป็นการปรับศีรษะ มันก็จะยืดตามศีรษะเพราะมันเป็น free size นะประมาณนี้อ่าเนี่ยคุณดูอ่ะผมใส่เข้าไปเห็นไหมตรงเนี้ยผ้าชิ้นนี้ชิ้นที่จมูกผมกับผ้าชิ้นบน เป็นนาโนนะฮะเป็นนาโนเทคโนโลยี หายใจสะดวกสบายแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวลองใส่ดู อือหือ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองใส่แว่นให้ดูด้วยใส่ได้หรือเปล่านะครับ ใส่ได้นะฮะ แต่ว่าต้องรู้เหลี่ยมนิดนึงต้องรู้เหลี่ยมนิดนึงอ่ะเดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อน เวลาใส่แล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องมุมมองนะครับเอาไปชิวลงมา แบบนี้นะ นี่เอาด้านบนหน่อย โดนไหมวะ อ่าโอเค มันจะประมาณนี้เอาแว่นตา นี่ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกจริงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แสงลอดเข้ามาแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวดูต่อเอาตรงไหนว่าแว่น อ่าประมาณนี้ feel ใส่เดี๋ยวผมบอกเลยมุมมองกว้างมากนะ มุมมองกว้างมากๆแต่ว่าจะมีแค่เรื่องนี้ มันจะมีแค่ช่วงนี้นะฮะที่เข้ามาบังนิดเดียวนิดเดียวมันก็ไว้สำหรับการบังแดดหรือว่าจะไว้ชนกิ่งไม้อะไรก็ตามเมื่อเวลาคุณเข้าป่านั่นเองนะครับอ่าขอถอดก่อนมันพูดลำบากเวลาใส่นะ หมวกใหม่มันก็อย่างงี้อย่าลืมนะม่วงไฮนะคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาท หาซื้อได้ที่เพจทำให้เห็นเลยเอาเอาไป เอาไปก่อน
งามนะ
งามนะ
สวยด้วย
อ่ะมาต่อกันเรื่องหมวกนะครับมุมมองเมื่อกี้ที่ผมบอกบอกไปแล้วมุมมองมันกว้างมากนะคุณดูจากชิวได้ มันมองกว้างมากด้านข้างนี่เลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกถอยไปข้างหลังอย่างนี้นะฮะเลยมองมองเห็นหางตาเลยมองไปข้างหลังอีกทีหนึ่ง มองได้ชัดมองได้ชัดขี่ touring นี่ใส่สบายๆผมบอกได้เลยคำเดียว นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านบนของของตัว peak ของเขาเห็นไหมมันไม่ใช่ทึบๆมันก็จะสามารถให้ลมลอดผ่านได้ นะครับขี่แล้วไม่ต้านลมมากเท่าที่ควร แต่ถ้าถ้าขี่โดยทั่วไปมันคือหน้าตรงแบบนี้เวลารถ touring ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณขี่แล้วคุณไปเงยหน้าขี่ตรงแอคอย่างเงี้ยมันก็จะหงายไงถูกไหมมันก็ต้านลมตามระเบียบอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสีกันต่อดีกว่า ไม่ standby ไม่
อันไหนอะ
อ้าวเริ่มจากสีนี้ก่อน นี่คาร์บอนล้วนแบบนี้คุณผู้ชม น่าจะชื่นชอบกันแบบนี้หลายคน นะครับ คาร์บอนล้วนเลยแต่ว่าตัว peak ก็เหมือนเดิมครับมันเป็นพลาสติกเนาะมันก็ทำสีมา แต่เป็นสีดำล้วนมันก็ดูไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วผมชอบนะสมมติว่ามันชิ้นนี้แม่งเป็นคาร์บอนมาด้วยนะผมจะชอบมากกว่านี้อีกนะ ผมรู้สึกมันโอเคมากเลยเมื่อกี้ยังลืมพูดเรื่อง feeling นวมไปเลยว่ะ นวมใส่แล้วโอเคมากๆนิ่มนิ่มเลยไอเทคโนโลยีคาร์บอนที่มาทำนวมเนี่ยที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกมันนิ่มมาก นะครับ แต่ว่าบีบแก้มไหมบีบ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นธรรมดาของหมวกกันน็อกช่วงแรกๆมันบีบอยู่แล้วนะครับ พอมันขยายแล้วผมคิดว่ามันจะดีมากขึ้นเพราะผมผมเคยใช้ xlite แปดศูนย์สาม อาร์ เอส ตัวท็อปของเขาอะนะนวมลักษณะเดียวกันเนี่ยคล้ายๆกันบีบๆหน้าหน่อยแต่พอใช้ไปนานๆแล้วนิ่มเลยนิ่มที่เรียกว่านิ่มแบบนิ่มปล่อยได้เลยขนาดนั้นเลยนะ อ่ะสี อ้าวอันนี้สีแดงเมื่อกี้นี้ที่เห็นตอนต้นนะครับ ที่ถอด peak ออกไปตอนนี้แบบมี peak ก็จะเห็นเป็นสีแดงแบบนี้เยอะมากขึ้นมันก็จะเป็นโทนแดงหนักๆหน่อยแต่ถ้าถอด peak ออกไปมันก็จะเป็นขาวแดงดูไม่แดงมากเท่าที่ควรนะครับประมาณนี้ มีอีกสีน้ำเงิน ขึ้นรูปให้ดูกันนะสีน้ำเงินนะครับ สีมันก็จะประมาณนี้นะครับสีมันจะประมาณนี้ส่วนเรื่องราคานะครับเริ่มต้นที่ใบนี้แล้วกันเป็นสีพื้นเป็นคาร์บอนพื้นๆนะครับ วัสดุมันนะเป็นคาร์บอนทั้งหมดมันเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะฮะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทใบนี้ แต่ถ้ามีสีแบบนี้ไอ้สีน้ำเงินไอ้สีแดงเมื่อกี้นี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่างกัน สองพัน บาทนะครับ Hammerhead ยังให้คุณผ่อนได้เหมือนเดิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดสิบเดือนธนาคารบนนี้ครับ นะ S Pay Later K Pay Later ใครไม่มีบัตรเครดิตลองไปหาดูคลิปได้เราลงมาให้เรียบร้อยแล้วทำตามนั้นเลยได้วงเงินมาเท่าไหร่มาซื้อได้เช่นเดียวกันไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการผ่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อนขอเก็บใบนี้ก่อนจากกันไปผมสรุปให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมนะครับหมวกกันน็อก Adventure Touring โดยหลักของมันเป็นแบบนั้นเป็น Adventure Touring พอถอด peak ออกกลายเป็น Sport Touring ได้ทันทีเลยนะ คุณซื้อใบเดียวคุณได้สองประเภท ถึงสามประเภทด้วยนะครับถ้าถอดชิวออกได้อีกก็โอ้ยหลายประเภทเลยนะครับ แถมน้ำหนักของมันถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับหมวกที่ติด peak แล้วมีแว่นตากันแดดข้างในนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ถ้าบวก option บวกอย่างอื่นเข้าไปก็เพิ่มอีกประมาณสองร้อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ option มันครบจนเต็มเลยหรือเปล่าแต่น้ำหนักเคลมเลยของเขาคือ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แถวๆนี้นะครับถามว่าเหมาะกับรถประเภทไหน จะบอกว่า เอาหลักๆก่อนเอาหลักๆเลยนะ touring เลยรถ touring เลยรถ touring สายลุยเลยนะสายเดินทางไกลๆเลยนะนั่งหลังตรงๆอันนี้เหมาะที่สุด ลองลงมาถามว่าขี่ใส่สปอร์ตเอ้ยใส่สปอร์ตขี่ได้ไหมใส่ได้นะ naked ได้ไหมได้นะ รถเล็กๆสกูตเตอร์ต่างๆรถไฟฟ้ารถอะไรใดๆที่เป็นมอเตอร์ไซค์ใส่ได้หมดนะครับมันยังมีอีกคำถามหนึ่งที่ชอบถามมาเข้ามาว่าถ้าผมใส่ขี่เจ็ตสกีล่ะทำได้ไหม ผมก็ยังมองว่ามันทำได้มืออยู่เหมือนกันนะครับมันก็เหมือนหมวกกันน็อกเอ enduro ทั่วไปนั่นแหละถ้าคุณถอด shield ออกมามันก็กลายเป็น enduro แล้วนะครับไปใส่แว่น goggle เอาแทนได้นะครับไม่ต่างกันใช้งานได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันเผื่อคุณอยากต้องการจะใช้ใบเดียวแต่ใช้งานได้หลากหลายตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกฝากไว้ด้วยนะครับ xlite X ห้าห้าสอง ยังไม่เคยพูดชื่อรุ่นเลยนี่หว่า เพิ่งมาพูดตอนนี้ X ห้าห้าสอง นะครับไม่เป็นไรที่ thumbnail ที่คลิปมันมีอยู่แล้วรุ่นนี้ xlite X ห้าห้าสอง เน้นอีกทีนี่ นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ดูใน YouTube อย่าลืมนะครับสนใจหมวกกันน็อกติดต่อให้ไม่ให้เลยช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้ทุกช่องทางนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ได้ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยไหม
งามนะ เลิศนะ
เลิฟเลย
สวยด้วยนะ
เลิฟเลย
เฮ้ยพูดอะไรวะ
เลิฟเลย